ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาอยู่ในช่วงของอยู่บ้าน History Review กันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับ เพราะว่าก็ผมก็มีหนังสือที่ค่อนข้างน่าสนใจและอยากมารีวิวให้คนที่อาจจะมีประสบการณ์ร่วมกันกับผมบ้างนะครับ ก็อาจจะมาพูดคุยกันนะ เออก็เป็นการรีวิวหนังสือแบบเต็มรูปแบบคลิปแรกนะครับ วันนี้จะเป็นหนังสือวรรณคดีลำนำครับของประถมศึกษาปีที่ห้าและปีที่หกครับ ก็หนังสือสองเล่มนี้นะครับ เป็นเป็นหนังสือเรียนใน part ของวรรณคดีสมัยประถมครับ ซึ่งก็ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วนะ แต่ว่าแต่ว่ามันมีเรื่องราวที่น่าน่าสนใจซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งสองเล่มนี้อาจจะเป็นซีรีส์ต่อเนื่องกันนะครับ ในในแง่ของเรื่องราวนะ ก็มันจะคล้ายๆกับภาษาไทยชุดกล้ากับแก้ว หรือมานะมานีปิติชูใจครับ ส่วนส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชาลีมะปรางกับผมแกะครับ ก็ไปดูกันเลย นี่ครับเป็นของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ นี่ครับก็จะเป็นการสร้างเรื่องขึ้นใหม่ครับ เป็นเครื่องมือหรือสื่อให้นักเรียนสนุกที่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 จะอ่านนะครับ ก็ก็เป็นเทคนิคการแต่งซึ่งใช้ในภาษาพาทีด้วยนะครับ ที่เป็น part ของหลักภาษานะครับ ก็เรียกได้ว่าผมสมัยนั้นผมเองก็สนุกกับการเรียนในช่วงนั้น เพราะว่าด้วยการแต่งเรื่องในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรียนเป็นวรรณคดีเพียวๆอะไรก็คงจะจะไม่สนุกเท่านี้นะครับ นี่ครับก็เป็นคำแนะนำสำหรับครูแล้วก็ผู้ปกครองนะ สารบัญนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด บทนะครับผมก็เป็นขั้นพื้นฐานนะ นี่ครับก็เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของสังทองครับ คือเนื้อเรื่องคร่าวๆก็เป็นเรื่องของชาลีเด็กติดเกมนะครับ ที่ไปพบกับผมผมแกะจากโลกวรรณคดีครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพระหว่างคนกับคนในคอมครับ ซึ่งอาจจะดูแฟนตาซีหน่อยๆนะ แต่ว่าสมัยนั้นก็มันก็สนุกดีนะ เรื่องแรกก็เรียนเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังครับ นางวันทองร้องไห้ใจจะขาด ใจใจขาดนะ หรือเปล่า เริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วฮะก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับ ก็ นี่ครับ แล้วก็มีชวนคิดชวนคุยชวนอ่านชวนคิดนะครับ ก็อันเนี้ยไปทำเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ก็ไป ต้องไปทำในหนังสืออีกเล่มนึงคือทักษะภาษานะครับ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นวรรณคดีที่ถูกทำให้เรียนสนุกในเด็กประถมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระเช้าของนางนางสีดานะ ก็จะเป็นแบบมันมันเป็นเรื่องของ coming of age นะครับ คือจากเด็กเด็กติดเกมค่อยๆซึมซับและรักโลกของวรรณคดีมากขึ้นครับ ผ่านมิตรภาพกับเพื่อนต่างต่างวัยอะไรพวกนี้ครับ ก็ เรียกเรียกได้ว่า มันก็มันก็เพลินๆดีนะ นี่ครับก็ มีแบบการเล่านิทานครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิชาเหมือนสินค้าอามิค่าอยู่เมืองไกลต้องยากลำบากไปถึงจะได้สินค้ามาสมัยนั้นหลายๆคนต้องท่องกรนี้เพื่อเก็บคะแนนด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของราชาธิราชครับ อันนี้ก็คือมะปรางครับ ตัวละครหญิงจะเปิดตัวออกมาแล้ว คนนี้คือคู่จิ้นของชาลีนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ก็ ก็เรียกได้ว่าแบบเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็มานั่ง นั่งนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันเล่นคอมอยู่กับผมแกะอะไรอะไรอะไรพวกนี้ครับ สมัยนั้นก็ไม่รู้จักว่าคู่จิ้นเท่าไหร่ครับ แต่ว่าแต่ว่าก็ชวนแบบคิดว่าเออน่าจะเป็นแฟนกันเนาะคู่นี้เนี่ย มานั่งมานั่งอยู่บนคอมสองต่อสองครับนับไอ้ผมแกะเข้าไปด้วยนะ แล้วก็ชวนคิดแต่ยิ่งโตขึ้นก็คิดดีไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็แต่ว่าก็กลับไปเรื่องวรรณคดีก่อน อันนี้ก็เป็นราชาธิราชตอนกำเนิดมามาก็โทครับ ก็วรรณคดีเรื่องนี้ก็ดังนะ ก็จะมีอ่านเอารถอ่านโวหาร แล้วก็สลับสลับจากวรรณคดีเป็นบทกลอนครับ อย่างเช่นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเราเกิดมาทั้งที่ชีวิตหนึ่งครับ บทนี้นี่ครับมาปางเขาคิดการบ้านคิดไม่ออกก็ไปหา ก็ไปหาชาลีครับ ก็ก็คิดว่า ผมผมว่าผมว่าจิ้นนะอย่างเงี้ยแบบ แบบสานสัมพันธ์ดีๆเป็นแฟนกันได้แน่นอนเลยนะ แล้วก็มีเรื่องโครงโลกกนิษฐ์ครับ ก็ก็บทก็บทนี้นี่ค่อนข้าง dark นะ ก็เป็นก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ ที่ตายครับ เออแบบแบบนำแบบแบบนำเสนอเรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้ใน ในหนังสือเด็กครับ ก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่นะ นี่ครับก็มีร่องรอยการขีดเขียนของผมเนี่ยนะ ก็ต้องสอบอ่ะเนาะ เหตุการณ์ในบ้านสวนครับนี่ครับก็เป็น part ของมะปรางครับ ก็ ก็เรียกได้ว่าน่ารักนะ ไปไปไปเที่ยวด้วยกันอะไรพวกนี้ครับทราบเป็นหนังก็คงจะสนุกดีนะ มีบทก็สนุกสนุกนะ แล้วก็บทสุดท้ายก็จะเป็นเอ่อด้วยไทยร่วมใหม่รักสามัคคีครับ ก็เป็นการ เป็นเป็นการเป็นการสร้างอุดมการณ์แบบรักชาติครับ ก็เป็นปกติของหนังสือเรียนนะเนาะ อันนี้ก็เรื่องราวของกรุงศรีครับ อันนี้อันนี้อันนี้จะเริ่มเปลี่ยนจากการเล่าเรื่องของบุคคลที่สามนะครับ เป็นจดหมายของชา ชาลีแล้ว เพราะว่าหลังจากนี้จะเป็น part ที่ค่อนข้างเศร้านะครับ นี่ครับก็เขียนนะครับ ผมแกะก็พาไปดูอยุธยาครับ เสียกรุงครับ ก็ตามประวัติศาสตร์ชาตินิยมเนาะ ก็มีเพลงชาติไทยนะครับ อันนี้ตอนจบคือผมแกะจะต้องจากชาลีไปด้วยเพราะเพราะอะไรสักอย่างครับ หรือว่าเพราะเราเรียนจบแล้ว แล้วหรือเปล่าครับที่ชั้นประถมห้านะ ตอนนั้นนี่ก็ค่อนข้างเศร้าน่าดูเลยที่แบบที่แบบมีการเขียนเรื่องแบบกระชากอารมณ์อย่างนี้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าแบบ สมัยนั้นผมให้ feel เดียวกับลาก่อนโดเรมอนเลยนะ นี่ครับก็ ก็ผมแกะก็จากไปครับไม่รู้ไปไหนนะ แล้วก็จะมีศัพท์และข้อความทิ้งท้ายครับ ก็เรียกได้ว่าสมัยนั้นเรียนก็ สมัยสมัยนั้นผมเรียนเล่มนี้สนุกสุดแล้วครับรองลงมาก็ภาษาพาทีนะ ภาษาพาทีนี่ก็ ดีไม่แพ้กันแต่มันเป็นเนื้อเรื่องจบในตอนครับ แล้วก็เนื้อหาอะไรหลายอย่างอาจจะบ้งๆไปบ้างนะฮะอย่างเช่นเรื่องไข่ต้มประมาณนี้ฮะ อ่ะต่อมาก็ประถมหกครับ อันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผม ชาลีกับมะปรางที่เป็นพาร์ทในโรงเรียนครับ อันนี้ผมแก่ก็จะไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะ แต่ว่าแต่ว่านี่ก็จะเล่าเรื่องผ่านจดหมายของเออชาลีนะครับ ที่เขียนถึงผมแกะเรื่อยๆนะ แล้วก็วรรณคดีก็รอบนี้ก็มีหกบทนะ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างจะแน่นกว่าไอไออีประถมห้านี้พอสมควรนะครับ นี่ครับก็เป็นการเขียนจดหมายถึงผมแกะฮะ ก็ ก็เรียกได้ว่า เล่าเรื่องผ่านจดหมายของชาลีแทบจะทั้งเรื่องอะฮะ ว่าแบบคิดถึงนะ แบบเออเหมือนโดโนบิตะเขียนถึงโดราเอมอนพวกนี้ นี่นี่ครับ นี่นี่ครับนี่ครับนี่เอาชาลีอยู่กับมะปรางแล้วครับเนี่ย เนี่ยดูมีความสุขจริงนะมะปรางเนี่ยพวกนี้คือจิ้นคือคือคือ คือจิ้นครับ สมัยนั้นนี่ผมยังคุยกับเพื่อนเลยนะหุยสองคนนี้น่าจะเป็นแฟนกันนะ เป็นตำนานคู่จิ้นสมัยประถมเลยก็ว่าได้นะเนี่ยเนี่ยดูดูการเขียน เป็นภาพ concept art ของเขาสิ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวสองคนนี้มันจะมาตั้งชมรมคนรักวรรณคดีครับ ก็ ก็เป็นคล้ายกิจกรรมชุมนุมสมัยประถม หรือว่าจะเป็นเออ เออแบบแบบชมรมอะไรของมัธยมนะฮะ นี่ครับก็ ก็ก็จะมีทำใบเชิญชวนครับนี่ครับตัวตั้งตัวตีคือชาลีกับมะปรางครับก็คือ ก็คือแบบเออถ้าเกิดเขียนเป็นเรื่องโรแมนติกนี่ก็น่าจะได้อยู่ครับ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นเรื่องของวรรณคดีครับก็เลยต้องเบรกๆไว้ก่อนนะแต่ผมนี่ไปไกลครับแบบจินตนาการ ส่วนบทนี้ไม่มีวรรณคดีอะไรมากมายนะผมเป็นการปูบทว่าจะไปตั้งชมรมวรรณ วรรณวรรณคดีกันครับ นี่ครับมะปรางเพื่อนรักของเราครับ มากกว่าเพื่อนนะ บทนี้ก็เป็นนักสืบทองอินครับ ซึ่งซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นเอ่อการที่ ที่ทุกคนจะต้องเอาเรื่องวรรณคดีอะไรมา มา มานำเสนอประจำสัปดาห์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็แล้วก็จะมีตัวละครหลาย ๆ ตัวอะไร อะไรที่จะ ผัดกันมานะอย่างนี้ก็เป็นคนที่ชื่อเมฆฝนนะ ก็นำเรื่องนิทานทองอินมาครับ นิทานทองอินเป็นบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่หกครับ ก็คล้ายๆพวกโคนันกับเชอร์ล็อกโฮมอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมาเล่าแล้วก็เออ เอออยู่บนใต้ต้นไม้นะครับ ก็รายละเอียดก็ ผมก็คงต้องไปอ่านย้ำอีกทีแล้วจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าก็เป็นสไตล์สืบสวนสอบสวนครับ นี่ครับเนื้อหาเยอะมากฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าความเป็นจริงนะไอ้คนที่ชื่อเมฆฝนนะมันมันพูดอย่างนี้ได้แต่ ได้ได้ได้ตลอดนี่คงน่าจะ ไม่รู้หลับหรือเปล่านะ นี่ครับก็แนวนายแก้วนายขวัญไปโค้ดเนี่ยรัชกาลที่หกนะครับผม อันนี้ก็จบนะ แล้วก็ อธิบายเพิ่มเติมความรู้อะไรพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะเดิมกับ กับของประถมห้านะ อาจจะมีอ่านเสริมเลยเนื้อหาเขาน่าสนใจมากขึ้น การเดินทางของพายน้อยครับ อันนี้ก็จะเป็น part ของผู้หญิงบ้างแหละ เป็นเด็กหญิงสาลายครับ สาลายคนนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบนะสมัยนั้น ไม่รู้โตไปวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะอ๋อขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพายงามครับอันนี้ ก็เป็น บทละครยอดฮิตฮะ นางวันทองร้องไห้ใจจะขาดนี่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วฮะ นี่นี่นี่ครับ <laughs> จำผิดครับไม่จำผิดตรงสังทองครับโทษทีฮะ ก็เรียกได้ว่าขุนช้างขุนแผนนี่ก็ เรียนกันมาแต่ประถมเขาจะเป็นมัธยมจะเป็น part ที่อะไรอีท้ายเมืองอะไรนางวันทองจะโดนประหารแล้วฮะ แล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็ขุนขุนแผนมามาจุดๆกับนางวันทองฮะอันนั้นอันนั้นจะสนุกไปอีกแบบนะ แต่ว่าประถมผมไม่มีแบบนี้หรอกครับ นี่ครับก็จบไป บทหนึ่งก็จะมีสะท้อนความเชื่ออะไรวิเคราะห์กันทำวรรณคดีอะไรนะ ถ้ามัธยมมันจะเข้าสู่บทกลอนหรือก็วิเคราะห์ตรงไปตรงมาเลยไม่มีมาผมแกะชาลีอะไรอย่างนี้แล้วครับก็โตไปตามวัยนะส่วนผมก็คิดถึงสไตล์นี้มากกว่า นี่ครับอย่าชิงสุกก่อนหามครับตัวละครผู้หญิงมาแล้วครับคนนี้ก็น่ารัก ก็เป็นเรื่องของสุภาษิตสอนหญิงครับสุนทรภู่มิ่งขวัญครับคนนี้ นี่ครับก็เป็นแนวแนวสอนใจนะเด็กนักหญิง <laughs> ชวนชวนเพื่อนชายมา มาฮาเลมกันที่บ้านนะครับก็เป็นเรื่องของยาเสพติดนะ แล้วก็แล้วก็เชื่อไปสอนตรงสุภาษิตสอนหญิงนะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มมีการนำเสนอความ dark เข้ามาในเนื้อเรื่องบ้างแล้วนะครับเนี่ย คบเพื่อนต่างเพศกัน การมีแฟนครับสอนให้เหมาะสมรักนวลสนวนตัวกับวัฒนธรรมไทยครับก็เรียกได้ว่าก็สอนเรื่องที่ค่อนข้างตรงกับยุคสมัยนะ โอ้มีเรื่องมีเรื่องเสริมด้วยครับเงินสลึงอะไรพวกนี้ครับก็เรียกได้ว่าอ่านเพลินนะถ้าเกิด ไปไปมาๆแล้วเนี่ยอันนี้คือศึกษาเรื่องครับรามเกียรติ์ตอนศึกมายาลาภครับ เรื่องนี้คือค่อนข้างมันเลยนะแบบแบบทำเป็นหนังแอคชั่นคงสู้แบบตุ้ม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 เลยนะอันนี้ก็จะเป็นตัวละคร ตัวละครตัวละครคู่ครับเพราะมาเล่นสู้กันนะฮะ ชื่อว่ายอดเกรียงไกรครับก็ แต่อ่านเป็นวรรณคดีก็ไม่สนุก ก็อาจจะไม่สนุกมากนะครับ ถ้าเกิดแบบมีคนมาทำแอนิเมชันต่อสู้ดีๆ ก็อาจจะพอได้นะฮะ เนี่ยบทกลอนนี่โคตรยาวเลยฮะ เนี่ยครับมีพลังแบบฟาดฟาดฟันเลยนะครับ แล้วก็มีการปูนะครับว่าชาลีจะสร้างเกมคอมพิวเตอร์ตอนศึกมายาลาบครับ ก็เรียกได้ว่าแบบเข้ากับเด็กเหมือนกันนะ อันนี้บทสุดท้ายแล้วครับ สมุนมิตรภาพครับ บทนี้นี่ค่อนข้างกระชากอารมณ์ครับ เพราะว่าเป็นการเขียน friendship ครับ สมัยนั้นผมก็เขียนนะ เพราะว่าตอนนั้นจะจบป หก แล้วก็แล้วก็ขึ้นไปเรียนเอ่อมัธยมละ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนจากจดหมายจากชาลีไปเป็นการเล่าเรื่องจากบุคคลที่สามอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นสมุด friendship ครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเรียนภาษาไทยเนาะ ก็มีการดัดครับเป็นสมุดมิตรภาพครับ นี่คำมาปางก็ฮอตมากเลยนะ และชาลีมันก็คิดจะ เขียนเขียน ผมผมยังคิดเดาเลยว่ามันจะเขียน เรื่องสารภาพรักหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่ครับผม เพราะว่าเพราะว่าเนื่องจากที่มันเป็นหนังสือเด็กนะ แต่สมัยนั้นผมก็เริ่มไม่เด็กนะ มีแอบชอบคนนู้นคนนี้นะ มันก็อดจะคิดไม่ได้นะครับผม นี่ครับสมุดมิตรภาพครับ คนที่เขียนเขียนสมุดก็คือจะเน้นเป็นบทกลอนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวละครก่อนหน้าที่มาหยิบเล่าเรื่องนะพวกนี้ก็จะมาเขียนให้นะครับ นี่ครับก็มีการ นี่ครับเนี่ยครับนี่อันนี้จินครับ เธอเขียนให้ฉันเป็นพิเศษนะชาลีฉันจะอ่านที่เธอเขียนไม่น้อยกว่าที่คนอื่นเขียนนะครับ นี่นี่ก็เลยได้ว่าว่าแบบกรีดการ์ดเลยฮะ สมัยนั้นนะ ถ้าแบบชาลีเขียนว่าฉันชอบเธอนะมะปางนี่ดีเลยครับ แบบจะเป็นการเติมเต็มมากสำหรับตำนานคู่จิ้นสมัยประถมนะ นี่ครับสมุดมิตรภาพนะผม ก็เรียกว่ามันมีความเป็นไทยดีแล้วก็มีกรด้วยนะฮะ ผมชอบการตกแต่ง concept art อันนี้นะสวยมาก อันนี้ก็เป็นเมฆ เมฆฝนนะ โอ้ยผมคิดถึงเลยอยากไปเปิด friendship ตัวเองบ้าง นี่ก็จะมีบทกลนะ เพราะว่ามันต้องแฝงแฝงเป็นนี่นะครับ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงครับ อันนี้ก็มิ่งขวัญนี่ครับ อันนี้ของชาลีครับ เขียนเขียนยาวเลยครับ มีเป็นผู้ชนะนะครับ ก็ ก็เรียกว่า ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เขียนสารภาพรักไปนะ ได้มีเพื่อนอย่างเธอครับ ก็เรียกได้ว่าไม่รู้ตอนอันในในมัธยมนะครับ อาจจะมีอาจจะกลับมาเจอกันแล้วได้เป็นคบกันไหมนะครับ ก็อาจจะมีแฟนฟิกมานะ ก็ เอาใจช่วยอยากให้มีนะ ก็คือว่าช่องนี้ก็ ก็ก็มาแบบปลุกความทรงจำของใครหลายๆคนนะว่าหลายๆคนก็เคยจิ้นกับชาลีกับมะปรางบ้างหรือเปล่านะ แล้ววรรณคดีสมัยนั้นก็เรียนควบคู่กับ กับกับซีรีส์นี้มานานแสนนานก็อาจจะสนุกกับการเรียนภาษาไทยได้บ้างในช่วงนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ฝาก Subscribe ช่องด้วยนะ จะได้จะได้ทำคลิปรีวิวหนังสือมาอีกครับ สวัสดีครับ